สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ตาเบนซ์กินเที่ยวสร้างครับผม วันนี้ตาเบนก็มีเมนูแซ่บๆแล้วครับผม ตำแตงไข่ต้มครับผม เริ่มลงมือทำกันเลยครับผมนะดูเลย มะขามครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วครับ ตำแตงไข่ต้มครับผมนะ มีกุนเชียงนะครับผมนะ มาครับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่รักทุกๆท่านครับผมนะทานข้าวกับตาเบนครับผมนะ ตำแตงครับผมนะ มาเลยครับผมนะทานเลยทานเลย นะนี่ครับ ผัดข้าวเลยครับผม เบนกินข้าวสวยนะครับผมนะ แซ่บๆคือเก่าพี่น้อง ครับ ครับไข่ต้ม กุนเชียงครับกุนเชียง ครับ แซ่บๆพี่น้อง มาครับพ่อแม่พี่น้องกินข้าวกับตาเบนครับผม กุนเชียงนี่จะเป็น ทอดเองนะครับผมนะ ไปดูคลิปเก่าๆตาเบนได้นะครับผมนะ ที่ทอดกุนเชียงครับผมนะ ทอดแบบไม่ใช้น้ำมันครับผม ทอดแบบไม่ใช้น้ำมันเลย แซ่บครับพี่น้อง ราดข้าวเลยครับนี่ ราดข้าวไปเลยนะ โดนพริก วันนี้ครับตะเบน ไม่มี มะเขือเทศนะครับผมนะไม่ได้ใส่มะเขือเทศครับผม <laughs> ไม่ได้ไปตลาดครับผมนะ ในตู้เย็นไม่มีครับ ก็ไม่เป็นไรครับนะ มีอะไรก็ใส่นั้นครับผมนะ มีก็ไม่ใส่ครับผม ครับราดข้าวเลยครับ หก แซ่บคือเก่าพี่น้อง พี่น้องได้อะไรทานข้าวมั่งครับเที่ยงนี้ครับผมนะ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะ ก็ทานนึกอะไรไม่ออกครับ ตำแตงครับผมนะ แซ่บครับผม นึกอะไรไม่ออก ตำแตงครับผม กินไข่ก่อนเผ็ดละ <laughs> ข้าวเลยครับ เป็นชอบกินข้าวสวยครับผมนะ กินข้าวสวยกับส้มตำครับนะจำครับ ครับ สุดท้ายนะครับ ตาเบนฝากเป็นกำลังใจให้ตาเบนนะครับผมนะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาเบนได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ครับ ตำแตงปลาร้าครับผมนะ ไข่ต้มครับแล้วก็กุนเชียงครับผมนะ แซ่บๆครับ นะครับกุนเชียงของเรา นี่ ลาไปก่อนครับนะ เจอกันคลิปหน้าครับผมนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จับ